จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ MRT ประจำศูนย์ราชการนนทบุรี เปิดให้บริการตามปกติ จากกรณีที่มีการปิดให้บริการ MRT สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ภายหลังจากที่พบว่ามีพนักงานติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม MRT รถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็พร้อมเปิดให้บริการ ณ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกา โดย MRT ได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรค โดยทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั่วทั้งสถานี พื้นที่ปฏิบัติงานของพนักงาน และพื้นที่ส่วนต่างๆในสถานี และมีการสับเปลี่ยนพนักงานผู้รับเหมาชุดใหม่ เพื่อเข้ามาปฏิบัติงาน แทนพนักงานที่ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากนายแพทย์สุทัศน์ โชตนะพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข พร้อมเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคก็ได้เข้าตรวจดูความพร้อมของสถานี และร่วมทำความสะอาดในพื้นที่จุดที่ต้องสัมผัสบ่อย เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ทั้งนี้ รถไฟฟ้า MRT ก็ขอเน้นย้ำให้ผู้โดยสารทุกท่านจำเป็นจะต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาตั้งแต่เข้าใช้บริการระบบรถไฟฟ้า และจำเป็นต้องรักษาระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อจะได้ป้องกันและลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า MRT มีความห่วงใยและยืนยันในความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการป้องกันควบคุมโรค โดยตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร รวมถึงพนักงานอย่างสูงสุด ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ